ลักษณะการเผยแพร่อิสลามเข้าสู่ประเทศอิหร่าน ด้านประวัติศาสตร์ ประเทศอิหร่านเป็นที่ตั้งของอารยธรรมเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ซึ่งเมื่อแผ่อาณาเขตไพศาลที่สุดนั้นล้วนกินส่วนสำคัญของโลกโบราณตั้งแต่บางส่วนของคาบสมุทรบอลข่านและยุโรปตะวันออกทางทิศตะวันตกจรดลุ่มแม่น้ำสินธุทางทิศตะวันออก ทำให้จักรวรรดิใหญ่ที่สุดในโลกในขณะนั้น จักรวรรดิล่มสลายใน ค ศ. สามร้อยสามสิบ ปีก่อน ให้หลังการพิชิตของอเล็กซานเดอร์มหาราช ใน ค ศ. หกร้อยสามสิบสาม มุสลิมรอชีดีนปกครองอิหร่านและพิชิตได้ใน ค ศ. หกร้อยสิบเอ็ด ซึ่งเข้าแทนที่ความเชื่อพื้นเมืองของศาสนามานิกีและศาสนาโซโรอัสเตอร์เป็นส่วนใหญ่ ศตวรรษที่ สิบเก้า อิหร่านเสียดินแดนหลายส่วนในคอเคซัสซึ่งถูกทำให้เป็นส่วนหนึ่งของมโนทัสอิหร่านหลายศตวรรษแก่จักรวรรดิรัสเซียเพื่อนบ้าน ความไม่สงบของประชาชนลงเอยด้วยการปฏิบัติรัฐธรรมนูญเปอร์เซียใน ค ศ. หนึ่งพันเก้าร้อย ด้านภูมิศาสตร์ ลักษณะภูมิประเทศมากกว่าร้อยละเก้าสิบห้าเป็นที่สูงในลักษณะของเทือกเขาสูงและที่ราบสูง เทือกเขาสูงที่ปรากฏในอิหร่านมีสองเทือกเขาคือ เทือกเขาเอลบูรซทางตอนเหนือวางตัวขนานกับชายฝั่งทะเลแคสเปียน และเทือกเขาแซกรอสวางด้วยวางด้วยขนานกับอ่าวเปอร์เซีย เทือกเขาทั้งสองวางตัวแยกออกมาจากอาร์เมเนียนนอร์ท ขณะที่ราบสูงจะอยู่ตอนกลางของประเทศ เป็นที่ราบผืนใหญ่ครอบคลุมพื้นที่เกือบทั้งประเทศ ชายฝั่งจะปรากฏอยู่สองบริเวณคือ ตอนเหนือเป็นชายฝั่งทะเลแคสเปียนส่วนด้านตะวันตกเฉียงใต้ และด้านใต้เป็นชายฝั่งราบของทะเลบริเวณอ่าวเปอร์เซีย การเมืองการปกครอง ประธานาธิบดีอิหร่านมาจากการเลือกตั้งโดยจะทำหน้าที่สมัยละสี่ปี และห้ามเกินสองสมัย รัฐธรรมนูญระบุว่าประธานาธิบดีเป็นผู้คนที่มีตำแหน่งสูงสุดเป็นอันดับที่สอง เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร และมีหน้าที่ทำให้ประเทศดำเนินไปตามรัฐธรรมนูญ เขามีอิทธิพลอย่างมากในการกำหนดนโยบายในประเทศและต่างประเทศ แต่ก็เป็นผู้นำสูงสุดที่มีอำนาจในการตัดสินใจสูงสุด ประธานาธิบดีเป็นตำแหน่งที่ได้รับการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชนในทุก ๆ สี่ปี และจะได้รับการเลือกตั้งได้ไม่เกินสองสมัย ส่วนรองประธานาธิบดีมีตำแหน่งรองประธานาธิบดี หก คน และคณะรัฐมนตรี ยี่สิบ คน ได้รับความเห็นชอบจากสภานิติบัญญัติแห่งชาติ มีความสำคัญมากที่สุดเมื่อเขาหรือเธอเป็นผู้นำการประชุมคณะรัฐมนตรีในกรณีที่ไม่มีประธานาธิบดี ด้านสังคมและวัฒนธรรม วัฒนธรรมของอิหร่านเป็นวัฒนธรรมที่ผสมผสานระหว่างยุคก่อนอิสลามและยุคอิสลามเข้าไว้ด้วยกัน วัฒนธรรมอิหร่านเป็นวัฒนธรรมที่มีความโดดเด่นในตะวันออกกลางและเอเชียกลาง มีความรุ่งเรืองมายาวนานกว่า สองพัน ปี วัฒนธรรมของอิสลามได้แทรกซึมเข้าสู่วัฒนธรรมของอิหร่านอย่างแพร่หลาย เห็นได้ชัดที่สุดคือการระลึกถึงอิหม่ามฮุเซนในวันอาชูรอ ซึ่งมีการรวมตัวของชาวอิหร่านมุสลิมและชาวคริสต์อาร์เมเนียและชาวโซโรอัสเตอร์ ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ อิหร่าน สหรัฐอเมริกา สำหรับจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับอิหร่านที่มีมานานหลายสิบปีนั้น นับว่าเริ่มขึ้นตั้งแต่การที่สหรัฐได้เข้าไปมีบทบาทเบื้องหลังเหตุการณ์ที่ได้ประหารอิหร่านเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เพื่อสนับสนุนให้มูฮัมหมัด เรซา ชาห์ ซึ่งเป็นผู้นำที่มีนโยบายในการสนับสนุนประเทศสหรัฐให้ได้เป็นผู้นำอิหร่านต่อไป จนกระทั่งเมื่อเกิดเหตุการณ์ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า รีโวลูชัน ที่เป็นเหตุทำให้มูฮัมหมัด เรซา ชาห์ ต้องหนีออกนอกประเทศ โดยในขณะเจ้าหน้าที่ทูตสหรัฐจำนวน ห้าสิบสอง รายก็ได้ถูกชาวอิหร่านจับจับเป็นตัวประกัน โดยเหตุการณ์นี้ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศสหรัฐและอิหร่านค่อนข้างย่ำแย่ จนทำให้การเกิดการคว่ำบาตรธุรกิจในประเทศอิหร่านจากสหรัฐในเวลาถัดมา อิหร่าน-ไทย ไทยฟื้นฟูความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับอิหร่านอย่างเป็นรูปธรรมภายหลังองค์การสหประชาชาติและประเทศมหาอำนาจประกาศยุติการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจต่ออิหร่านเมื่อเดือนมกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนื่องจากอิหร่านได้ปฏิบัติตามข้อตกลงฉบับสมบูรณ์เกี่ยวกับโครงการพัฒนานิวเคลียร์ระหว่างประเทศอิหร่านกับประเทศจีน ฝรั่งเศส รัสเซีย และสหราชอาณาจักรสหรัฐและเยอรมนี ด้านเศรษฐกิจ อิหร่านมีปริมาณแก๊สธรรมชาติสำรองมากเป็นอันดับสองของโลก และมีปริมาณน้ำมันสำรองมากเป็นอันดับสามของโลก เป็นผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่ที่สุดอันดับสองของโอเปก และมีศักยภาพจะกลายมาเป็นมหาอำนาจด้านพลังงานของโลกใน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ด้านการเผยแพร่ศาสนาอิสลามเข้าสู่ประเทศ ศาสนาในอิหร่านได้รับการหล่อหลอมจากหลายศาสนาและนิกายตลอดประวัติศาสตร์ของประเทศ โซโรแอสเตอร์เป็นศาสนาหลักในสมัยจักรวรรดิอาคีเมนิด จักรวรรดิพาร์เธียน และจักรวรรดิซาซาเนียน ในปี ค.ศ. หกร้อยสิบเอ็ด หัวหน้าศาสนาอิสลาม ราชิดูนได้พิชิตเปอร์เซียและเผยแพร่ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาหลัก ลัทธิซุนนีเป็นรูปแบบที่เด่นชัดของศาสนาอิสลามก่อนการทำลายล้างของชาวมองโกล แต่ต่อมา ลัทธิชีอะฮ์ก็มีอำนาจเหนือกว่าในอิหร่านทั้งหมดด้วยการถือกำเนิดของซาฟาวิด ในทางกลับกันการสำรวจอีกครั้งในปีสองพันยี่สิบ
อิหร่านไทยไทยฟื้นฟูความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับอิหร่านอย่างเป็นรูปธรรมภายหลังองค์การสหประชาชาติและประเทศมหาอำนาจ
ที่ดำเนินการทางออนไลน์โดยองค์กรที่อยู่นอกอิหร่าน พบว่ามีชาวอิหร่านในสัดส่วนที่น้อยกว่า
ประกาศยุติการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจต่ออิหร่านเมื่อเดือนมกราคม
มากที่ระบุว่าเป็นมุสลิม สามสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์เป็นชีอะห์ห้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์เป็นซุนนี
พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้าเนื่องจากอิหร่านได้ปฏิบัติตามข้อตกลงฉบับสมบูรณ์เกี่ยวกับโครงการพัฒนานิวเคลียร์
และสามจุดสองเปอร์เซ็นต์เป็นซูฟี และส่วนน้อยที่ไม่มีนัยสำคัญระบุศาสนาใดๆ
ระหว่างประเทศอิหร่านกับประเทศจีน
ที่จัดเป็นองค์กร
ฝรั่งเศสรัสเซียและสหราชอาณาจักรสหรัฐและเยอรมนี
ยี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ระบุว่าไม่มี และคนอื่นๆที่ระบุว่าเป็นพระเจ้า จิตวิญญาณ
อิหร่านไทย ไทยฟื้นฟูความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับอิหร่านอย่างเป็นรูปธรรมภายหลัง
ผู้ไม่เชื่อเรื่องพระเจ้าและ มนุษยนิยมทางโลก ขอขอบคุณที่รับชม ดิฉันนางสาวฟาริดา หมะด้าม ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์